ไม่รู้นะไอ้แต่ลองดูดูคุณหมอดิขึ้นขึ้นเดือนละหอบ <laughs> โตเกียว โตเกียวมา <laughs> คุณหมอมีเวลาขึ้นด้วยเหรอเอาสิ <laughs> พี่เสือทองช่วยด้วย <laughs> พี่เสือทองช่วยด้วยช่วยคุณหมอด้วยหอบ <laughs> หอบเสื้อผ้าดูหอบอะไรไม่รู้ <laughs> ป้าตีป้าตีตกใจหอบหอบ <laughs> เฮ้ยตายแล้ว <laughs> คุณหมอมีเวลาพูดโตเกียวไปไหนล่ะ <laughs> โตเกียวอย่าหัวเราะที่ลงมา <laughs> ไปไหนกันมา คุณหมอหอบเลยอะไปไหนกันมา <laughs> หอบแล้วหอบแล้ว <laughs> ปตีไอ้หน่วยบคอแลนเอาไปปลูกตรงบ้านปุ้นมันจะเป็นปะฮะ เอาลำไยไปปลูกมันจะเป็นปะฮะ พี่สายทองเอาลำไยไป <laughs> เอาลำไยไปปลูกที่บ้านพี่สายทองจะเป็นไหมน่ะ <laughs> ปู่ยุทธมาจอ <laughs> พี่สายทองปู่ยุทธดู <laughs> มาทิ้งตุ้มเลยอ่ะ <laughs> โตเกียว นั่นไง <laughs> เลิกกันสามเดือน <laughs> คุณหมอไปให้ความหวังเขานี่ เออ พี่เสือทองเชื่อไหม เขาก็จะทิ้งแฟนเขาอยู่อ่ะ เขาบอกเขาจะเลิกกับแฟนเขานะโอ้ยออกไลฟ์เลยอ่ะบอกได้นะ อ๋อบอกได้มันหนาวแหละ โอ้ ก็เหมือนบ้านเฮาอ่ะเนาะเจียงไฮ้ถ้าหนาวก็หนาวกับเปิ้ลนะเนาะประมาณนั้นเนาะ <laughs> อ๋อพี่ยัง <laughs> คุณหมอสูบลมรถ พี่สายทองคุณหมอสูบสูบลมรถรถอ่ะยางแบนกลางระหว่างทางไงประมาณนี้ <laughs> โตเกียวชอบแว้น ตอนนี้กำลังร้องเพลงอีกช่องหนึ่งเอานั่นไงตามไปละครับเมื่อกี้ผ่านไปเจอนั่นเลยนางจะเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็นางก็มาหรอกแต่ถ้าถึงคิวนางลงนางก็แว้นมาหรอก นี่คือโตเกียวตัวแท้ตัวเป็นๆเอ้ยไม่ใช่ดิตัวตนที่แท้จริง อ๋อ มันหนาวกับเปิ้นเจ้าเนาะ ไม่น่าจะเป็น <laughs> ไม่น่าจะเป็นอะเหรอ โอ้ แถวภาคไหน โอ้ แถววังน้ำเขียวอะ เชื่อไหม พี่สายทองวังน้ำเขียวอะปลูกเป็นอะนะ วังน้ำเขียวมันจะเป็นโอโซนเนาะ เป็นที่เจ็ดของของระดับประเทศเราระดับโลกด้วยซ้ำเนาะ จะหนาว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 ปีห้าศูนย์พงไปอยู่ตรงนั้นนะไปขอเพลงให้เขาร้องเพลง อ๋อ ได้ได้ได้นั่นเลยได้เลย นั่นเลยตามไปเลยอุดม วันหลังก็เปลี่ยนโปรไฟล์แล้วก็นั่นนะหนาวขนาดเจ้าแม่นละ แม่นละ แม่นละพี่สายทอง ถ้าหนาวหนาว แต่ถ้าใครมาคุณหมอน่าจะเคยมาเที่ยวระวังน้ำเขียวเนาะ วังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวอะ สุดยอด ไปขอเพลง เออ นั่นแหละจะได้ยินเสียงไอ้นั่นแหละ จะได้ยินเสียงโตเกียวร้องอะไร ไปบ้านใคร อุดมไปบ้านใครเหรอ ชื่ออะไรช่องนั้นชื่ออะไร ผมต้องรู้ว่าเป็นช่องอะไร ถ้าช่องอะไรก็ไปกดติดตามเขาอะแล้วก็ไปสวัสดีเขานั่นแหละ เดี๋ยวเขาก็ตามเรากลับประมาณเนี้ยเนาะ ป้าตี ป้าตี ป้าตีแม่ ปิ๊กบ้านเมืองไทยตอนไหนเจ้าโอ้ น่าจะธันวาใช่ไหม พี่สายทองนัดกันนะเนาะ ไม่รู้ไม่รู้ ตอนที่จะบินมาไม่รู้ แต่รู้ว่าจะไปจำปาดง จำปาดง เดือน ธันวาประมาณเนี้ยเนาะ ใช่ไหม น้องน้องอุดมเราไปดูที่บ้านบ้านไหนที่ที่น้องโตเกียวไปอะ นางแว้นไปนะตลอดวันตลอดคืนน่ะนะ <laughs> ไปขอเพลงอ่ะ ชอบเพลงไหนก็นั่น นางอ่ะนางชอบสนุกนางแว้นเก่งอ่ะนะ